การที่เราต่อสู้กันมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราต่อสู้กับอะไร เราต่อสู้กับใคร และถึงวันนี้เราจะต่อสู้อย่างไร เพื่อเป็นการให้รายละเอียด ผมขออนุญาตอธิบายต่อพี่น้องทุกคนสั้นๆ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจร่วมกันก่อนที่วันพรุ่งนี้เราจะชุมนุมกันบนท้องถนนและจะไม่กลับจนกว่าเราจะได้รับชัยชนะ เรา กำลังต่อสู้ ระหว่างกลุ่มคน ที่เป็น คนที่เห็นว่าคนเราเท่ากันกับกลุ่มคนที่ต้องการจะบอกว่าตัวเองเป็นอภิสิทธิ์ชน นี่คือสิ่งที่เราต่อสู้ นับตั้งแต่ เรามีพรรคการเมือง ขออนุญาตที่ต้อง ชั่วจะวิจารณ์ยังไงก็ตามเมื่อครั้ง ที่เรามีพรรคการเมืองที่พวกเราเลือกตั้งเข้าไป แล้วมีนโยบายที่จะให้ทำให้คนเนี่ยเท่ากันมากขึ้น เช่น เมื่อก่อนคนยากคนจนจะไปหาหมอจะไปโรงพยาบาล ก็กลัวว่าจะไม่มีเงินไปรักษา เมื่อมีพรรคการเมืองเขากำหนดนโยบายมาว่าทุกคนจะได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียมกัน นโยบาย30 บาทจนเกิดขึ้น การทำให้คนค่อยๆขยับ ไปสู่การที่เป็นคนเท่ากันมันเริ่มจากจุดนั้นด้วย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความหวาดกลัวของชนชั้นนำไทย เพราะเขาไม่อยากเห็นผู้นำหรือนักการเมืองที่เก่งที่ฉลาดที่มีความเพียบพร้อมกว่าใครบางคน เขากลัวสิ่งนี้ จนกระทั่งนำไปสู่การยึดอำนาจของนักการเมืองเหล่านั้น โดยเมื่อปี 49 พลเอกสนธิบุญยรัตกรินถ้ายังจำได้ ได้ประกาศกฎอัยการศึก แล้วยึดอำนาจของพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรแล้วพาเมืองไทยย้อนหลังไปสู่ระบบอำนาจอำมาตย์และระบบทหารอย่างจนถึงทุกวันนี้ ถามว่าวันนี้เขากลัวอะไร วันนี้ เรามีพรรคการเมืองผมขออนุญาตเอ่ยชื่อ พรรคก้าวไกล ได้เสนอนโยบายว่าจะ ในกฎหมายกฎอัยการศึกซึ่งเดิมให้ทหารสามารถประกาศได้ให้ทหารสามารถประกาศกฎอัยการศึกและมายึดอำนาจรัฐประหารได้พรรคก้าวไกลเขาเสนอว่าต่อไปนี้กฎอัยการศึกต้องประกาศโดยพลเรือนเท่านั้น นี่คือยาแรงที่ป้องกันการรัฐประหารและเขากลัว ลำพังพรรคก้าวไกลทำไม่ได้นโยบายนี้ทำไม่ได้แน่นอน เพราะเสียงมันไม่ถึง250เสียง แต่ถ้าพรรคก้าวไกลเมื่อรวมกับพรรคเพื่อไทยอีก141เสียงและพรรคอื่นๆเมื่อรวมได้312เสียงเราทำได้แน่นอนการป้องกันวงจรอุบาทของการป้องกันรัฐประหาร เขากลัวสิ่งนี้ และทุกการรัฐประหาร มันได้สร้างอภิสิทธิ์ชนใหม่ขึ้นมา ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง เพราะวันนี้อภิสิทธิ์ชนใหม่คนนั้นได้บังอาจออกมาเสนอเงื่อนไขต่อพรรคเพื่อไทย ว่าหากจะร่วมรัฐบาลต้องประกอบไปด้วยเงื่อนไข 11 ข้อสวได้บังอาจมาแทรกแซงคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตเอ่ยชื่อคนคนนั้นคือสมชายแสวงการ และไอ้สวคนนี้ ได้เข้าสู่วงจรอุบาทเป็นอภิสิทธิ์ชนตั้งแต่ปี 49 ได้รับเลือกตั้งจากคณะรัฐประหารเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และรับเงินเดือนตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันนี้หลายองค์กร ปี 49 เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ จากนั้นได้รับการสรรหา ไม่ได้รับการเลือกตั้งนะครับสรรหาเป็นสมาชิกวุฒิสภาจากปี 51 ถึงปี 57 อีก2สมัย จากปี 57 รัฐประหารโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกครั้ง สมชายแสวงการถูกแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติต่ออีก จากนั้นปี 62 ก็ได้รับการสรรหาแต่งตั้งเป็นวุฒิสมาชิกอีก นี่คือวงจรอุบัติและไม่ใช่มีคนเดียว หากเรา วันนี้ ไม่ต่อสู้เรื่องนี้คนเช่นนี้อีกหลายคนเช่นนี้ก็จะกลับมาอีกแน่นอนพรรคก้าวไกลพรรคเดียวทำไม่ได้ พรรคก้าวไกลเสนอตัดอำนาจสว และเสนอไปถึงการตัดทิ้งซึ่งสวต่อไปนี้ไม่ต้องมีสวอีก และพรรคก้าวไกลทำไม่ได้ถ้าไม่มีพรรคเพื่อไทยด้วยเพราะเสียงเราไม่พอนี่คือเหตุผลทำไมพวกเราจึงเรียกร้องให้พรรคการเมืองทั้ง8พรรคอย่าแตกแถวเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ร่วมมือกัน นี่คือเหตุผล และนี่คือเหตุผลเช่นเดียวกันที่ฝั่งตรงข้ามเขาพยายามที่จะบั่นทอนกัดเซาะให้พรรค8พรรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยให้แตกกันเพื่อป้องกันเพื่อรักษาอำนาจของพวกเขาเอาไว้ นี่คือเหตุผลพื้นๆแหละครับ เรื่อง112มันเป็นแค่ข้ออ้าง เพราะอะไรเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าต่อให้เข้าสภาไปพวกเขาก็มีอำนาจในการพิจารณาจะปัดตกก็ได้ แต่อ้างขึ้นมาเพื่อจะแยก เพื่อไทยกับก้าวไกลออกจากกัน และด้วยความจำเป็นนี้เราจึงจะต้องเป็นตอก เป็นเชือก เป็นทางเชื่อมสองพรรคนี้แตกกันไม่ได้ถ้าแตกกันประชาธิปไตยชิบหาย ชิบหายแน่นอน เพราะอะไร เพราะถ้าสองพรรคนี้ปล่อยมือกันเมื่อไหร่ก้าวไกลถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้านยุบพรรคตัดสิทธิพิธาอีก10 ปีสสที่เหลือทยอยติดคุกเราจะไม่มีสสน้ำดีไปอภิปรายเรื่องงบสถาบันเรื่องทหารเรื่องตัวช้างเราจะไม่มีส่วนนี้ ดังนั้นเราต้องเป็นกาวใจให้กับพรรคการเมืองในการจะจับมือกันฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะในพรรคการเมืองมันก็มีสสมีกลุ่มมีก้อนมีบ้าน อพยพมาจากพรรคพลังประชารัฐ มาอยู่ในพรรคเพื่อไทยก็จำนวนหนึ่ง พวกนี้ ก็พร้อมที่จะไปแตะมือกับนายเก่าได้เสมอ มีสส บางพรรค ที่มาแอบมาอิงอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตยวันนี้ออกมาบอกว่าก้าวไกลต้องเสียสละเสียสละอะไรเขาชนะอันดับหนึ่ง เสียสละอะไรเขาชนะอันดับหนึ่ง ปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่ง42 43 จังหวัดสสมากที่สุดเสียสละอะไร การที่เขา ลงสมัครรับการเลือกตั้งแล้วพวกเราเข้าไปกล้าเสนอนโยบายที่แหลมคมนั่นคือการเสียสละของพวกเขาแล้ว ผมเน้นย้ำนะครับนั่นคือการทำหน้าที่และการเสียสละของพวกเขาแล้ว และถามต่อไปว่า พวกเขาจะลดเพดานได้หรือไม่ ลดเพดานได้หรือไม่ มันลดไม่ได้เพราะบ้านหลังนี้ถ้าลดเพดานลงมันจะเป็นคอกหมู แล้วพวกเราก็ต้องก้มหัวเราจะเป็นแค่สัตว์เลื้อยคลานในสายตาของพวกเขาเท่านั้น วันนี้เพดานสูงแล้วลดไม่ได้อีกแล้วครับพี่น้อง ถ้าลดอีกคือการทรยศต่อคณะราษฎรทรยศต่อคนเสื้อแดงที่ตายไปเมื่อปี 53 ทรยศต่อผู้ลี้ภัยที่โดนอุ้มฆ่าและทรยศกับประชาชนที่เลือกเข้ามา วันนี้ขาหนึ่งในสภา คือผู้แทนราษฎรขอเรียกร้องขอวิงวอนให้พวกท่านมั่นใจและทำหน้าที่ให้ถึงที่สุด จับมือกันไปให้ถึงที่สุด ถ้าพวกเราเป็นฝ่ายรัฐบาล ผู้ลี้ภัยทุกคนอย่าว่าแต่คุณทักษิณเลยครับอาจารย์สมศักดิ์เจียมก็ได้กลับบ้าน ทุกคนที่อยากกลับต้องได้กลับบ้านถ้าเราเป็นฝ่ายประชาธิปไตย วันนี้ถ้าสวขอให้เราลดเพดานหรือให้ถอยบ้าง มันไม่ใช่การถอยธรรมดานะครับพี่น้องเพราะเราถอยเขาก็ลุกไปอีกคืบหนึ่ง ได้คืบจะเอาศอก นี่คือสันดานของเผด็จการดังนั้นเราถอยไม่ได้แล้วครับพี่น้อง อีกขาหนึ่งคือมวลชนนอกสภา เราต้องเรียกร้องต้องวิงวอน ให้สู้ให้ออกมากันเพิ่มขึ้น เพราะในจำนวนที่เรามีตอนนี้มันยังไม่พอที่จะต่อรองกับพวกมีอำนาจ นี่คือสิ่งที่เราวิงวอนและสิ่งที่เราร้องขอและสิ่งที่พวกเราร่วมกันนับหนึ่งนับสองนับสามเราหวังว่าเพื่อนที่อยู่ที่บ้านจะออกมานับสี่นับห้านับหมื่นนับแสนร่วมกับพวกเราที่อยู่ตรงนี้ และ ขอส่งเสียงไปถึงผู้แทนราษฎรทุกคน อย่าคิดว่าเลือกตั้งเสร็จก็เสร็จไป อย่าคิดว่าประชาชนเซ็นเช็คเปล่าไปให้พวกท่านจะทำอะไรก็ได้ อย่าคิดว่าพวกเราเป็นน้ำที่นิ่งต่อไปนี้แม่น้ำสายนี้จะกำหนดทิศทางเรืออย่างพวกคุณ เรือจะหันซ้ายหันขวาพวกเราประชาชนจะเป็นคนกำหนดเท่านั้น ไม่มีผู้ใดที่มีอำนาจสูงกว่าประชาชนอีกแล้วในประเทศนี้ไม่มี ถามว่ามันยากไหมมันยากครับพี่น้อง เมื่อปี 63 ที่เราเริ่มชุมนุมหลายคนยังจำได้มันก็ยากแบบนี้แหละ ที่จะพูดที่จะขอที่จะเรียกเชิญชวนพี่น้องออกมาชุมนุมร่วมกัน แต่ความยากนั้น มันเป็นไปได้เมื่อเราออกมาซ้ำๆจนทำให้คนทั้งสังคมเห็นว่า มันเป็นไปได้และครั้งนี้เราจะทำให้คนทั้งสังคมเห็นว่ามันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ เพราะ เมื่อวันที่ 14 พฤษภามันเป็นไปได้แล้วที่พรรคฝ่ายประชาธิปไตยจะชนะพรรคฝ่ายเผด็จการอย่างขาดลอยมันเป็นไปแล้ว วันนี้เราก็แค่ จูงมือจูงหัวใจของท่านที่ไปเลือกตั้งในวันนั้นให้ลงสู่ท้องถนนอีกครั้งเท่านั้น เท่านั้นจริงๆ แล้วออกมาสู้ครั้งนี้อย่าคิดว่ามันจะไม่จบมันจบแน่ๆถ้าพวกเราได้เป็นรัฐบาลต่อไปนี้ลูกหลานเราไม่ต้องเกณฑ์ทหาร ตัดวงจรอุบาทไป ถ้าเราได้เป็นรัฐบาล พรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกลก็แล้วแต่คุมกระทรวงกลาโหมแก้กฎกระทรวงไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากบ้านหลวงออกไป มันง่ายนิดเดียว มันง่ายนิดเดียวถ้าเราได้เป็นรัฐบาลร่วมกัน แต่ถ้ามีแค่เพื่อไทย แล้วไปจับมือกับฝ่ายเผด็จการมันทำไม่ได้ หรือถ้ามีแค่ก้าวไกลมันก็ทำไม่ได้ เวลานี้มันต้องร่วมมือกันเท่านั้นถึงจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ และก็อย่าออกมาพูดนะครับพี่น้อง ว่าน้ำดีเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นน้ำดีน้ำดี141 ลิตร เมื่อไปรวมกับน้ำเสียอีก70 ลิตรของพรรคภูมิใจไทยพี่น้องกล้าดื่มไหม น้ำดีไปบวกกับน้ำเสียมันคือน้ำเสีย และถ้าทำงานต่อจุลินทรีย์มันก็จะเริ่มทำงานจนทั้งหมดก็จะกลายเป็นน้ำเสียแค่นั้น มันมีเรื่องแค่นั้น และอย่ามาพูดว่า พวกเราต้องไปมีอำนาจก่อนเราเคยมีอำนาจแล้วถ้าไม่แก้ปัญหาโครงสร้างเปลี่ยนประเทศนี้ไม่ได้ครับ ถ้าไม่ทำให้กฎอัยการศึกประกาศได้โดยพลเรือนโดยรัฐบาล ตัดทหารเกณฑ์ออก เอาทหารออกจากส่วนกลาง เลือกตั้งกี่ครั้งกี่ไทยรักไทยกี่เพื่อไทยกี่พลังประชาชนกี่ก้าวไกลกี่ก้าวหน้าก็เกิดรัฐประหาร ต้องแก้ส่วนนี้ต้องแก้ส่วนนี้เท่านั้น ถ้าปล่อย ให้มีอำนาจแล้วไม่ทำอะไรเลยเราจะย้อนกลับไปวงจรอุบาทอีกครั้ง วันนี้ พวกเราทุกคนออกมากันพร้อมและมีองค์ความรู้อย่างเท่าเทียมกันแล้ว ผม ไม่มีความจำเป็นจะต้องอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องสถาบันกษัตริย์เกี่ยวกับเรื่องทหารอีกแล้วเพราะพวกเรามีความรู้เท่ากันแล้ววันนี้เรารู้เท่ากันแล้ว เหลืออย่างเดียวคือทำให้คนมันเท่ากันแค่นั้น เหลือแค่นั้น ต่อไปนี้ พวกเรา จะต่อสู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งให้มันจบตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะจบภายใน10 ปี 20 ปีนะครับ ผมคิดว่ากว่าสังคมมันจะเปลี่ยนเนี่ยคงใช้เวลามากกว่า 20 ปี แต่เมื่อปรากฏการณ์ปี 63 ที่ธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่แต่ละกลุ่มชุมนุมขึ้นมา พูดทะลุเพดานอภิปรายถึงปัญหาของประเทศนี้อย่างถึงราก การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดภายใน 4-5 ปีนี้อย่างแน่นอน เปลี่ยนอย่างแน่นอน วันนี้ เราชนะการเลือกตั้งแล้ว เราต้องชนะในการจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยให้ได้ช่วยกันคุมนักการเมืองอย่าให้แตกแถวเป็นน้ำที่กำหนดทิศทางเรือครับพี่น้อง สุดท้าย ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน สื่อมวลชนทุกคน ที่ออกมาทำหน้าที่ของตัวเองในวันนี้ และหลายคนก็คงรู้แล้ว ว่ารัฐบาลปัจจุบันซึ่งยังเป็นประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่เนี่ยเขาได้มีมาตรการจัดทำลายพลังเราอย่างไร ล่าสุด มีการส่งตำรวจ ไปขอให้ศาลถอนประกันผมหาว่าผมมายุยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายถามว่าการชุมนุมแบบนี้มันวุ่นวายตรงไหน การพูดถึงสว พูดถึงกกต.พูดถึงศาลรัฐธรรมนูญ มันผิดตรงไหนเพราะพวกท่านกำลังบิดเบือนกฎหมายอย่างชัดเจนอยู่แล้ว และนี่ ก็ไม่ทำให้พวกเราโดยเฉพาะผมและก็ทีมงานทุกคนได้หวาดหวั่นเพราะเราก็ไม่ได้ออกมาสู้เพื่อตัวเอง เราออกมาสู้เพื่อลูกหลานของเรา อีก 20 ปีข้างหน้าลูกชายผมต้องไม่ไปเป็นเกณฑ์ทหารอย่างที่เป็นในปัจจุบันนี้ ต้องไม่เสียภาษีไปเพื่อคนบางคนบางกลุ่มได้เสพสุขต้องไม่เป็นอย่างนั้น ในอนาคตต้องไม่มีวุฒิสภาที่มาใช้อำนาจเลือกนายกแทนพวกเราต้องไม่เป็นอย่างนั้น และเราออกมาสู้เพื่อเปลี่ยนผ่านสังคมตอนนี้เราขยับไปแค่เอื้อม แค่เอื้อมนะครับพี่น้อง แค่เอื้อมเราก็จะเปลี่ยนแปลงสังคมได้แล้วถ้าจัดตั้งรัฐบาลเสร็จแก้กฎหมายที่เป็นอุปสรรคอย่างที่ผมได้นำเรียน สังคมมันก็ค่อยๆเปลี่ยนแล้วนี่คือแค่เอื้อม แต่เอื้อมนี้ พวกเขาจะใช้ทุกวิถีทางที่จะสกัดพวกเรา เรื่องสวเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเอาคุณพิธาไปตัดสิทธิ์ ทำให้นักเคลื่อนไหวโดนคดี แต่พวกเราไม่ต้องไปกลัวตราบใดที่พวกเราออกมาสู้อย่างนี้ และออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้ามีจำนวน100,000 1 ล้านคนเมื่อไหร่พวกมันอยู่ไม่ได้แน่นอนครับพี่น้อง อยู่ไม่ได้ เพราะประวัติศาสตร์มันจะหมุนซ้ำรอย14 ตุลา 16 คน100,000 คนขับไล่ถนอมประภาสได้ ปี 35 คน100,000 คนขับไล่สุจินดาคราประยูรได้ ปีนี้ถ้าได้100,000หรือ1 ล้านคนเราจะขับไล่ทั้งประยุทธ์ทั้งประวิตรทั้งสวและองค์กรอิสระรวมทั้งพวกปรสิตทุกคน ร่วมกันนับ ให้ถึง100,000เรามีนัดกันในทุกสัปดาห์ เรามีนัดกันและก็พาหัวใจที่กล้าหาญออกมาทุกคนครับพี่น้อง ฤดูฝน เตรียมรองเท้าผ้าใบเตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝนให้พร้อม นัดหมายเมื่อไหร่ม็อบบัมบัมบนถนนแน่นอนขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน ขอบคุณครับ